สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณยายสตอรี่นะคะ วันนี้คุณยายก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการอาบน้ำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะได้ยินบ่อยครั้งนะคะว่า มีคนวูบในห้องน้ำหรือเป็นลมในห้องน้ำหรือวูบแล้วล้มลงขณะอาบน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูสาเหตุกันนะคะว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ การอาบน้ำนะคะ คุณยายขอแนะนำว่าโดยเฉพาะผู้ที่สูงวัยเวลาอาบน้ำเนี่ยควรจะมีเก้าอี้เอาเก้าอี้ที่แข็งแรงหน่อยนะคะนั่งแล้วไม่ล้มไม่ขยับเขยื้อนนะคะ เอาไปนั่งอาบน้ำนะคะ และทีนี้ คุณยายจะพูดถึงวิธีการอาบน้ำที่ถูกต้องนะคะคือต้องอาบยังไงไม่ให้เป็นอันตรายแก่ร่างกายของเราไม่ให้เราเป็นลมล้มวูบในห้องน้ำนะคะ เราเคยสังเกตไหมคะว่าคนส่วนมากเลยนะคะเวลาเข้าไปในห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำเนี่ยเขาจะเปิดน้ำแล้วราดลงมาตั้งแต่ศีรษะนะคะแล้วก็ทำให้ศีรษะเปียกแล้วเขาก็จะบอกว่าโอ้รู้สึกเย็นสบายนะคะ ตอนนี้ล่ะค่ะคุณยายจะบอกว่าเป็นการอาบน้ำที่ผิดวิธีนะคะ ทำไมถึงบอกว่าวิธีการอาบน้ำที่เอาน้ำราดตั้งแต่ศีรษะลงมาเนี่ยเป็นการอาบน้ำที่ผิดวิธีและเป็นอันตรายแก่ตัวเราเองได้นะคะคุณยายอธิบายว่า เ, เวลาเราเอาน้ำราดหัวเราลงไปนะคะเราจะรู้สึกว่า ตอนศีรษะเราเปียกเนี่ยแล้วก็รู้สึกเย็นสบายนะคะตอนนั้นแหละค่ะคือ เลือดในร่างกายของเราเนี่ยจะไหลไปที่ศีรษะเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนะคะหากว่าหลอดเลือดแคบลง ก็จะมีโอกาสทำให้เส้นเลือดแตกได้นะคะ มันจะคล้ายๆกับว่าเมื่ออุณหภูมิในร่างกายของเราร้อนมากและน้ำก็เย็นมากนะคะดังนั้นหากเราอาบน้ำ ให้ร่างกายหรือราดศีรษะลงโดยตรงเลยนะคะอาจจะทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะเนื่องจากเส้นเลือดแตกค่ะ นี่คือสาเหตุที่เรามักจะเห็นหรือได้ยินบ่อยๆนะคะว่ามีคนล้มในห้องน้ำหรือวูบในห้องน้ำหรือเป็นลมล้มลงในห้องน้ำอย่างกระทันหันนะคะ คนเหล่านี้อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือไมเกรนเนื่องจากการอาบน้ำผิดวิธีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการอาบน้ำที่ถูกต้องที่ไม่เป็นอันตรายแก่ร่างกายของเรานะคะว่าควรจะอาบยังไง อ่ะเริ่มจากพอเราเข้าไปในห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำนะคะ เปิดน้ำค่ะ ล้างที่ฝ่าเท้าเราก่อนนะคะ เริ่มจากที่เท้าค่ะนะคะ เอาน้ำราดลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาที่น่องนะคะ หลังจากนั้นก็ขยับขึ้นมาที่ต้นขา ต่อไปก็เป็นหน้าท้อง แล้วก็เอาน้ำราดลงไปที่ไหล่ของเรานะคะ หลังจากนั้นให้หยุดชั่วคราวนะคะ ชั่วอึดใจนับประมาณ ห้าถึงสิบ นี่นะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า มีไอน้ำนะคะ หรือลมพัดออกจากร่างกายของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็อาบน้ำได้ตามปกติค่ะ จะสระผมจะฟอกสบู่จะขัดผิวขัดตัวอะไรก็ทำได้ตามสบายนะคะ แต่คุณยายมีข้อแนะนำเป็นพิเศษ เฉพาะผู้ที่ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ คอเลสเตอรอล และไมเกรนนะคะ หรือคนที่ชอบปวดศีรษะ รวมถึงผู้ที่สูงอายุด้วยนะคะ ไม่ควรจะอาบน้ำเย็นค่ะ นะคะ แล้วก็ควรจะหา เก้าอี้ที่แข็งแรงมานั่งอาบน้ำจะดีที่สุดเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทีนี้เราพอจะทราบสาเหตุแล้วใช่ไหมคะว่าบางท่านที่เข้าไปอาบน้ำเนี่ยแล้วเป็นลมล้มวูบลงโดยกระทันหัน สาเหตุอาจจะมาจากเวลาเขาเริ่มอาบน้ำเนี่ยนะคะ เขาอาจจะใช้น้ำเย็นราดตั้งแต่ศีรษะลงมาก่อนก็ได้ นะคะ อพอเราทราบสาเหตุแล้ว เราก็มาเริ่มป้องกันนะคะ คือป้องกันไว้ดีกว่าแก้ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนนี้ไปนะคะ เราก็อาบน้ำแบบถูกวิธีกันนะคะ เริ่มจากเอาน้ำราดเท้าลงไปขยับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่คุณยายพูดไปแล้วนะคะ คุณยายก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ รอเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณยายจะพูดถึงเรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายและสุขภาพผิวพรรณเรายังไงนะคะ รอชมค่ะสำหรับวันนี้คุณยายขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ